ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เขมรมีผวา ทัพเรือเสริมกำลังรบเหนือข้างบ้าน ติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยาน ใช้หนุนภารกิจสู้รบต้านภัยชายแดน กองทัพไทยเริ่มขยับความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเหนือข้างบ้าน ล่าสุดพัฒนาระบบโดรน ติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยานไว้ใช้ภารกิจสู้รบชายแดน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง เดอะคริติค และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของคุณวัฒนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารเปิดเผยข้อมูลสุดอึ้งนั่นก็คือกองทัพไทยมีการผลิตโดรนรวมถึงระบบต่อต้านอากาศยานที่เรียกได้ว่าเหนือชั้นมากๆค่ะเอาไว้ปกป้องประเทศจากภัยคุกคามชายแดนที่นับวันก็ยิ่งเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยมีรายละเอียดบอกว่าเสมนัสตรวจเยี่ยมงานวิจัยพัฒนา UAS อากาศยานไร้คนขับ CUAS ระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับหนุนพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเพิ่มขีดความสามารถด้านยุทธศาสตร์เสริมสร้างความมั่นคงของประเทศพลเอกมนัสจันดีเสทหารในโอกาสเดินทางตรวจเยี่ยมงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารหรือ UAS และ CUAS โดยเยี่ยมชมงานวิจัยและพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ UAS และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ CUAS โดยที่พันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลรองผอ.สนพ.1 นทพ.ต้อนรับพร้อมเยี่ยมชมนิคมอุตสาหกรรม 304 ณ บริษัท Extreme Composite ก่อนรับฟังการบรรยายสรุปขีดความสามารถอากาศยานไร้คนขับของกองทัพเรือและชมการสาธิตการแสดงขีดความสามารถของอากาศยานไร้คนขับซึ่งการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านยุทธศาสตร์และเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ ขณะที่นาวาอากาศยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์ผู้บัญชาการนพค 16 เร่งดำเนินการงานขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดความยาว 2,820 เมตร ปริมาตรดินไม่น้อยกว่า 51,290 ลูกบาศก์เมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากและเป็นการกำจัดวัชพืชที่เกิดตามธรรมชาติริมฝั่งคลองโดยประชาชนก็ได้มีแหล่งน้ำสำหรับการทำการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรในช่วงหน้าแล้งและเป็นที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนผลการดำเนินงาน 88% มีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน 589 คน 288 ครัวเรือน ที่บ้านเนินสง่า หมู่ 6 ตำบลห้วยสแก อำเภอเมือง เพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 68 พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ชมผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อความมั่นคงของกองทัพ ที่สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหาร กองทัพบก มีแผนงานการวิจัยและพัฒนาทั้งในส่วนระบบการตรวจจับและระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ โครงการพัฒนาระบบเรดาร์ภาคพื้น แบบนำพาสำหรับตรวจจับอากาศยานไร้คนขับ โครงการวิจัยและพัฒนาป้อมปืนสำหรับใช้ในการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ และโครงการออกแบบสร้างเครื่องป้องกันฝูงโดรนด้วยคลื่นไมโครเวฟกำลังงานสูง สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกเป็นหน่วยขึ้นตรงกับกองทัพบกจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2515 มีภารกิจในการวางแผน อำนวยการประสานงาน ควบคุม กำกับและดำเนินการเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาทางทหาร โดยมุ่งเน้นการประสานความร่วมมือด้านงานวิจัย ให้ตอบสนองกับความต้องการและภารกิจของกองทัพบก ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา ภาคเอกชนและองค์กร ด้านการวิจัย เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณด้านการวิจัยจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม เป็นต้น และดำเนินการรับรองมาตรฐานทางทหารและมาตรฐานอุตสาหกรรม ก่อนเข้าสู่กระบวนการจัดหาอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานวิจัยและพัฒนาทางการทหารกองทัพบก เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่ขึ้นตรงของกองทัพบกที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพในทุกมิติ โดยเฉพาะการต่อต้านภัยคุกคามรูปแบบใหม่ด้วยระบบ UAV ซึ่งเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศและยังดำรงความมุ่งมั่นวางรากฐานสร้างงานวิจัยและพัฒนาเพื่อให้กองทัพบกสามารถพึ่งพาตนเองตามแนวคิดไทยทำไทยใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมสำหรับระบบต่อต้านโดรนแบบ Hard Kill จะตรวจจับโดรนโดยตรง ติดตามตำแหน่งและระดับความสูงของโดรน และทำลายโดรน ระบบต่อต้านโดรนแบบ Hard Kill ถือเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในกลยุทธ์ป้องกันสมัยใหม่ ซึ่งออกแบบมาเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากโดรนโดยการโจมตีทางกายภาพโดยตรง ซึ่งแตกต่างจากระบบ Soft Kill ที่ขัดขวางการทำงานของโดรนโดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบต่อต้านโดรนแบบ Hard Kill ใช้เทคนิคจลศาสตร์เพื่อทำลายหรือจับโดรนทางกายภาพ แนวทางนี้มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากโดรนมีความซับซ้อนและแพร่หลายมากขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยอย่างมาก ในบริบทของอินเดีย ระบบ Hard Kill ต่อต้านโดรน ระบบดังกล่าวได้รับความสำคัญ เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการจัดการกับภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมโดรนที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวและปลอดภัยสูง การใช้งานระบบดังกล่าว ช่วยเพิ่มความสามารถของอินเดียในการปกป้องทรัพย์สิน แล้วก็พรมแดนที่สำคัญจากการบุกรุกของโดรนได้ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ